สำคัญครับสำคัญ
เอา <laughs> ก็เลยจะตอบ
อ๋อหนู
เฮียตอบก่อนก็ได้อ่ะเฮียเริ่มแล้วเฮียตอบเลย
อืมอืมอืม
ไม่เอาเฮียตอบก่อนเมื่อกี้เฮียเริ่มแล้ว
สำคัญยังไงสำคัญอย่างที่บอกตอนต้นเรารู้สึกว่า เราไม่ได้ไม่ได้มันมันอยู่ในทุก part ของชีวิตดีกว่าไม่ว่าการทำงานหรือ part ส่วนตัวหรือ มันอยู่กันทุกวันอ่ะเออขนาดแบบ คนที่อยู่กันทุกวันในระยะเวลานานอ่ะมันจะรู้จักกันมากขึ้นเรื่อยๆครับเราซึ่งเราก็บอกไม่ได้เหมือนกันว่านิสัยอะไรเราจะออกมาซึ่งในสิ่งที่เรารู้สึกว่าที่เคยบอกหนูเข้าในวงการนี้มาหนูก็เป็นหนูอะคนจะรักในแบบที่หนูเป็นเออเราแค่แบบว่ามีมารยาททางสังคมหรือทำอะไรที่แบบว่าสิ่งที่ถูกไม่ได้ทำอะไรที่ไม่ดีครับผมเรารู้สึกว่าหนูสำคัญต่อจิตใจแล้วก็การทำงานมากพอสมควรครับผมเพราะว่าบางทีเราทำงานเองก็รู้สึกเหงาแต่ก็ต้องเข้าใจอ่ะใช่ไหมเพราะว่า
ครับ
หนูก็มีเวที่หนูแบบร้องเพลงหรือว่าทำอะไรในสิ่งที่หนูชอบเราก็มีเวในสายของเราอะไรเงี้ยแต่เรารู้สึกว่าหนูเป็นกำลังใจที่สำคัญในการไดรฟ์ในการทำงานหรือว่าชีวิตได้ดีมากๆเลยครับผมแล้วก็เป็นก้อนความสุขก้อนยิ้มที่แบบลอยรอบตัวเราแล้วก็เห็นแล้วก็แบบยิ้มมีความสุขเงี้ยใช่อย่างที่ทุกคนมองหนูว่าเออหนูแบบน่ารักมุมิยิ้มเป็นกำลังใจเป็นพลังใจที่ดีอะไรอย่างเงี้ยอืม
งั้นผมต้องสลับมาถามคุณหนูชิมะจังบ้างครับคุณหนูชิมะจังครับ
ครับ
ซีมีความสำคัญกับชีวิตเรายังไงบ้างครับ
ยืมเงินได้ยืมเงินเอ้ยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
ได้เหรอได้เหรอ
ไม่เหลือแล้วไม่เหลือเฮียต้องยืมเงินหนูอะ
อ๋อโอเคโอเค ซีมีความสำคัญกับเรายังไงและขนาดไหนครับ
สำคัญไหมตอบเลยไม่ต้องคิดเลยครับว่าสำคัญอยู่แล้วครับสำคัญมากด้วยก็เฮียเป็น พาร์ทเนอร์คนเดียวของผมครับถามว่าเราเราอะผ่านอะไรมาด้วยกันเยอะแยะมากมายแล้วแหละครับไม่ว่าจะสุขหรือทุกข์ซึ่งแต่ละเรื่องที่เราผ่านมาบางทีบางเรื่องมันผ่านมันไม่สามารถผ่านไปคนเดียวได้หรอกครับมันต้องผ่านไปด้วยกันซึ่งหลังจากเราผ่านอะไรมาด้วยกันมากมายความผูกพันมันก็เริ่มมากขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆครับจนวันนี้แบบมองข้ามคำว่าสำคัญไปแล้วครับมันยิ่งกว่าคำว่าสำคัญ
อืมอืม
ผมอะคิดว่าเฮียคงเป็น พาร์ทเนอร์คนแรกแล้วก็คนเดียวในชีวิตผมแล้วแหละครับ <laughs> มันจะต้องมีวันหนึ่งอยู่แล้วที่เฮียอาจจะไม่ได้ไม่ได้ อาจจะลาจาก
วงการไปทำเบื้องหลังนี่เหรอ
เรียกว่าลาจากหน้ากล้องแล้วกันครับลาจากเบื้องหน้าซึ่ง
อ่า อืม
ยังไม่ไปยังไม่ไปยังอยู่
เฮียก็อาจจะยังอยู่ หนูก็ยังอยากให้เฮียอยู่แบบ
อืม
ไปอีกนานๆเลยครับ ก็แต่ว่ายังไงมันก็ต้องมีสักวันหนึ่งที่เฮียก็ต้องไปอยู่เบื้องหลังแล้วแหละ ผมก็น่าจะยังอยู่เบื้องหน้าต่อ ผมก็คิดว่าน่าจะไม่เฮียน่าจะเป็นคนเดียวนะครับ ที่ผมอยากเป็น partner ด้วย หลังจากนั้นไม่ใช่ว่าพอเราไม่ได้เป็น partner กันแล้ว เราจะแยกย้ายหรืออะไรกันนะครับคิดว่าหลังจากนั้นมันก็ยังจะเป็นเฮียกับหนูอยู่นี่แหละครับ
ครับ อืม
ไม่ว่าเราจะทำงานด้วยกันหรือยังไง ยังไงมันก็ยังจะเป็นเฮียกับหนูแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆไปอีกนานแสนนานเลยครับ เพราะว่าผมคิดว่าหลังจากเนี้ยน่าจะอีกเป็นปีๆปีๆไม่รู้ว่าหลายปีหรือเปล่าที่เราจะต้องอยู่ด้วยกันแบบนี้ครับ ซึ่งมันไม่มีทางลืมอยู่แล้วครับ มันก็จะเป็นซีนุนิวอยู่ในความทรงจำแบบนี้ไปอีกนานมากๆเลย
อืมไดอารี่มันไม่ได้จบแค่ status เนอะว่าคนคนหนึ่งทำงานอยู่ที่ไหนกับที่ไหนเพราะสุดท้ายแล้วคนเขียนไดอารี่ยังเป็นคนเดิม
ครับ